สวัสดีค่ะ สาวเอคนศรีสะเกษจ้ะ มื้อนี้ก็จะมาอัปเดต เฮ็ดสวนครบหนึ่งปีพี่น้อง นี่จ้ะ ผลผลิตก็ทยอยออก เดี๋ยวจะถ่ายเป็นโซนด้วยจ้ะ อันนี้จะให้เบิ่งเป็นโซนแรกเดี๋ยว เดี๋ยวโซนนี้จะถ่ายอีก อี พี หนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งโซนนี้ก่อนจ้ะ เฮ็ดสวนครบหนึ่งปีจ้ะ นี่พี่น้อง ตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ย เกษตรมือใหม่ อันนี้ก็เป็นคะน้าเม็กซิกันจ้ะ ปลูกไว้ข้างๆ กอนี่ก็ สองเครือจ้ะ โอ้เครือที่สามนี่จ้ะพี่น้อง นี่เครือหนึ่ง นั่นอีกเครือหนึ่ง แล้วก็นี่จ้ะพี่น้อง ครบหนึ่งปีวางวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนาจ้ะพี่น้อง สาวเอเบิง เบิงอันนี้พิษจ้ะนึกว่าแต่ ปลูกเดือนพฤษภาที่จริงปลูกเดือนมิถุนาจ้ะ ปลูกวันที่เก้ามิถุนา นี่พี่น้องอุ้ยเครือใหญ่ขนาดจ้ะ หน่วยใหญ่แห้ง เขาอยู่ไก่คลองจ้ะเขาเลยได้น้ำ อันนี้ก็ซุกค่าเครือพี่น้อง นี่ เมื่อบ้านก็ตัดไปเครือหนึ่งซุกค่าเครือคือกันจ้ะ เดี๋ยวเครือนี่สิส่งเมื่อบ้านจ้ะ ร้าน เมื่อสงกรานต์ ออกหลายแห้งจ้ะ อันนี้ก็เป็นมั่น หาหน้าที่พี่น้อง สอนหลายพี่น้อง สาวเอก็บ่คิดว่ามันสิ สิมาฮอดจุดนี้ได้จ้ะ เฮ็ดแค่ช่วงยามมื้อแลง แต่ผลตอบรับ อันนี้กล้วยไข่ คุณนะพี่น้อง สะออนน้ำสาวเอบ่จ้ะ นี่ เครือนี่นี่ใหญ่แห้ง มะลิ พี่น้อย มาพาชมสวนแล้วเร็ว เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วย หักมุกจ้า ใกล้จะได้กินแล้วพี่น้อง มีความสุขหลายจ้ะ ได้เห็น ผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงจากของจ้ะ อันนี้ก็กล้วยไข่ ต้นเดียวคลอ เดี๋ยวสมัยมาค้ำให้เพิ่นจ้ะ กล้วยไข่พี่น้อง ออกลายแห้ง นะ อืมอีกหนึ่ง มามาพี่น้อง พามาอัปเดตแปลง เฮ็ดสวนครบหนึ่งปีจ้ะ สะออนน้ำสะเอบอพี่น้อง นี่จ้ะ ปีก็สิส่งร้านข้างๆนี่ละร้านนาสวนนี่ละจ้ะ คุณนะ นี่หนึ่ง ผัก ชายาคะน้าเม็กซิกัน ก็ปลูกไว้ข้างๆเป็นหัว บ่ให้หญ้าเกิดจ้ะพี่น้อง คุณนะ มีแต่เครือใหญ่ๆพี่น้อง สะอ่อนหลายจ้ะ นี่ นี่ ความสุขสร้างได้ด้วยสองมือเรา ถ้าแกมานี่พร้อมกันก็ สงสัยได้ไปขายอยู่ตลาดจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิให้พ่อค้าเขาจะมารับเอานำ อันนี้ผ้าใบ ปูไว้บ่ให้หญ้าเกิดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งได้จ้ะ อันนี้คือปูไว้จ้ะ นี่พี่น้อง บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเลยจ้ะ นี่แหละได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะ ดินก็สินุ่มแห้งพี่น้องเพราะว่า เขาก็จะเป็นปุ๋ยพี่น้อง อันนี้ก็อีก เครือหนึ่ง มันนี่อีกเครือหนึ่งต้นน้อยๆแน่ๆนั่นดอกพี่น้องนี่ คุณนะ หลายคัก คุณกับแม่นด้วยจ้ะมัน คุณจ้ะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งหยาดมันบัง ใบกล้วย อืมพี่น้องแนมเห็นบ่จ้ะ นั่นก็แมน นี่หนึ่งจ้ะ อืม ว่านแฟนเพิ่นก็ตัดหญ้าไปพี่น้อง นี่ ได้เบิ่งเครือนี่ โอ้ยใหญ่คักพี่น้องเอ้ย สะอ่อนหลายจ้ะสะอ่อนแห้ง อยากให้พี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนำกัน นี่หนึ่งจ้ะ คุณนะพี่น้อง หลายคัก นี่ เครือนี่ว่าสิ ให้หลานเอาเมื่อบ้าน แก่แล้ว มือ มือว่านก่อนกับตัดเครือนี่จ้ะนี่ ก่อนนี่ ไปพาชมสวน อันนี้กล้วยนาค มีนอมาสองนอ สามนอ มืออัดคลิปก็ตรงกับวันที่ หกได้จ้ะพี่น้องวันพฤหัสจ้ะ เดือนเมษา ปีหกห้า อันนี้ก็แปลงอ้อยคั้นน้ำ สูงแล้วพี่น้อง ฟองนี่ก็ทยอยเกิด น้ำยังหลายอยู่จ้ะ เละ อันนี้เป็นโซน ท้ายสวนแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง บักเขือพวงก็ดกดก คุณนะ นั่นอีกหนึ่งจ้ะ เขือพวง อันนี้คืออีกโซนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่ มองนี้ก็จะเป็นถนนจ้ะ ไว้มาเอาพวกกล้วยพวกหยังเสีย มองกลางจะจงไว้เป็นทางจ้ะเป็นถนน นี่ เป็นจังใดเนี่ยล่ะพี่น้อง สะออนน้ำสะเอบ่ละจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเอนำแน่ด้วยจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะอัด อี พี สองให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง